รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ร่วมกับบริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชน และ Village Television เสนอรายการ มาลัย เสี่ยงรัก คุณเติ๊ดฟรีแลนซ์หนุ่มสุดแนววัย 24 รับจ้างทำงานด้านเบื้องหลังทั่วราชอาณาจักร ทั้งถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ รวมทั้งตัดต่อรายการโทรทัศน์ ส่วนประสบการณ์ด้านหัวใจ กลับต้องชอกช้ำจากความเฉยชาของคนรักเก่า อยากขอคนดีๆสักคนมาช่วยดูแล และเอาใจใส่ทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลัง รวมทั้งเบื้องลึกของหัวใจอีกด้วย
รักเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มันมีอยู่จริงฮะ มันเกิดขึ้นจากการที่เราทำสิ่งดีๆให้กัน สวัสดีครับ ชื่อกมลทรงกิจทรัพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อเติ๊ดครับผม อายุ 24 ปีครับ การศึกษาครับ จบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ คณะนิเทศศาสตร์ครับ สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ครับผม อาชีพปัจจุบันก็เป็นฟรีแลนซ์ครับ รับจ้างอิสระ ก็คือรับถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ตัดต่อด้วย หลักๆที่ถ่ายภาพนิ่งตอนนี้ฮะ ก็จะมี ถ่ายเบื้องหลังกองภาพยนตร์สำหรับเอาไว้ให้ค่ายหนังเข้าไป PR ส่วนของเรื่องงานตัดต่อครับก็ ตัดรายการทีวีครับ หลักๆตอนนี้ก็จะมี1รายการ เป็นรายการที่เน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่น ความรักครั้งสุดท้ายก็เริ่มคบกันตอนนี้เราเข้ามหาลัยปีหนึ่งทำละครเวทีด้วยกันครับก็เลยเจอกันข้างในคุยกันอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแฟนกันคบกันมาเรื่อยๆจนแบบเขาอ่ะพอจบปุ๊บเขาก็ ไปอเมริกา มันกลายเป็นคนละเวไปแล้วอ่ะคือแบบเขาไปอเมริกาเราทำงานอย่างเงี้ยคือเวลามันก็ยิ่งห่างกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนแบบ ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่พอเขากลับมาปุ๊บ เขาก็ได้งานความต้องการของเราสองคนอ่ะมัน ต่างกันแล้วทนฝืนคบไปอย่างเงี้ย เรื่องแรกคือเราไม่มีเวลาเจอกันเลย ครับก็เลย เลิก ครับผมช่วง แรกๆเลยอาทิตย์แรกๆเดือนแรกๆเงี้ยก็รู้สึกดีนะรู้สึกแบบว่า แบบเป็นอิสระจนมันเริ่ม นานไปนานไปนานไปปุ๊บ เราก็เริ่มคิดถึงอย่างนี้เขาบอกว่า ผู้ชายอ่ะเลิกกับแฟนอ่ะแรกๆดีใจ หลังๆอ่ะมันจะเศร้า มันจะเศร้าหนัก ถ้ามันไม่มีเพื่อนคุยด้วยอะไรเงี้ย
เอาละครับคุณผู้ชม เมื่อหนุ่มมาดกวนที่มีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตสุดแนวของเราออกตัวมาแล้วล่ะครับ ว่าโสดสุดๆ พร้อมแล้วกับรักครั้งใหม่ ที่ขอเป็นคนที่พร้อมจะเดินเคียงคู่ และคอยจูงมือกันไป ทางรายการมาลัย เสี่ยงรัก ก็เลยค้นหาในฐานข้อมูลทั้งหมด จากคอลัมน์มาลัย เสี่ยงรัก พบเลยครับว่ามีสองสาวโสด ที่มีแววจะตรงสเปคตามในแบบที่คุณเติ๊ดต้องการ มาดูกันนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง
ความรักของกวางคืออะไรอะคะสำหรับกวางกวางมองว่ามันคือการเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ยอมรับในตัวตนของกันและกันค่ะ ค่ะ ชื่อภัทรนิตพินทิตาลาภวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ อายุ 26 ปี การศึกษานะคะ จบปริญญาตรีที่นิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จบเอกโฆษณากลยุทธ์ค่ะ ตอนนี้เป็น Strategic Planner ให้กับ Digital Agency Isobar Thailand ก็เหมือนเป็นคนวางแผนกลยุทธ์ในการทำแคมเปญโฆษณาบนออนไลน์ให้กับแบรนด์ต่างๆ ที่เป็นลูกค้าของบริษัท ถ้าว่างๆกวางทำกิจกรรมหลายอย่างเหมือนกันนะบางทีก็ไม่อยากทำอะไรเลยอ่านหนังสืออยู่ในร้านกาแฟนั่งนิ่งๆหรือบางทีก็อยากจะทำอะไรสุดโต่งแบบว่าไปสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแล้วแต่อารมณ์เหมือนกัน ความรักครั้งสุดท้ายที่ผ่านมาล่ะค่ะ ก็คบกันตั้งแต่ประมาณมัธยมจริงๆรู้จักกันตั้งแต่ประมาณม.4 แล้วแหละเรียนด้วยกันมหาลัยก็เรียนด้วยกันคณะเดียวกันแต่พอเข้ามาถึงปีที่7อะคะมันเหมือนพอเราทำงานแล้วเหมือนเราเจอโลกใหม่อะจุดหนึ่งที่แบบทะเลาะกันบ่อยๆเรื่องเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยเพราะว่าพอกวางทำงานออฟฟิศเขาทำงานที่บ้านเขาก็จะว่างกว่าทะเลาะกันก็แรงแรงเหมือนกันจนถึงขั้นที่แบบกวางรู้สึกว่าแบบ มันปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วอะคือมันต้องพูดแล้วแหละอย่างน้อยเราก็ต้องบอกว่าแบบว่าความรู้สึกเราหรืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนตัดสินใจพูดออกไป <laughs> การบอกเลิกมันยากกว่าการบอกรักนะพี่ ทำไมวันนี้ถึงอยากมีแฟนคือบางทีแบบบางความรู้สึกเราอะ ถึงแม้ต่อให้เราจะแบบทำนู่นทำนี่หรือดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหนบางทีเราเหนื่อยๆอย่างเงี้ยก็อยากจะมีคนให้แบบว่า อ้อนบ้างอะไรบ้างมีคนแบบว่าคอยปลอบว่าวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
คุณกวางสาวมั่นวัย 26 ที่มีแนวความคิดเป็นตัวของตัวเอง ต้องจบความสัมพันธ์กับคนรัก เมื่อคบกันเข้าสู่ปีที่ 7 โดยปัญหาความไม่เข้าใจกัน จนทำให้เธอนั้นต้องครองความโสด และอยู่กับความเหงามาเกือบ 3 ปีเข้าไปแล้วนะครับ
ความรักของเรานะคะก็เหมือนหุ้นค่ะมีขึ้นมีลงก่อนที่เราจะลงทุนอะไรค่ะเราต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะชื่อทิติพรแสงทองนะคะชื่อเล่นชื่อนัทค่ะอายุตอนนี้นะคะ24ปีค่ะ การศึกษานะคะจบที่ม.เกษมบัณฑิตนะคะเรียนคณะนิเทศศาสตร์สาขาการประชาสัมพันธ์ค่ะตอนนี้นะทำอาชีพปัจจุบันนะคะคือทำตำแหน่ง Settlement ค่ะอยู่ที่ธนาคารฮ่องกงแบงค์ทำงานเกี่ยวกับหุ้นค่ะก็จะแบบว่าคอยดูแลเอกสารแล้วก็จะทำงานกับร่วมกับเป็นทีมค่ะแบบว่ากับพี่ๆหลายๆคนนะคะก็ส่วนมากก็หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับหุ้นการดูแลหุ้นนะคะ วันหยุดของนัทนะคะชอบออกกำลังกายค่ะฟิตเนสค่ะจะมีเครื่องฟิตเนสอยู่ที่บ้านเลยนะคะก็จะมีมุมอ่านหนังสือเป็นมุมแบบเงียบๆน่ารักน่ารักที่นัทชอบมานั่งค่ะมันเงียบดีค่ะแล้วก็จะชอบรดน้ำต้นไม้เวลาอยู่ที่บ้านนะคะ ความรักครั้งสุดท้ายของนัทนะคะก็คือว่าไปเที่ยวผับแล้วมีผู้ชายเขามาจีบเขาโตเป็นผู้ใหญ่อะแบบว่าเขาไม่จิกเราเขาไม่ตามเราโอเคตรงสเปคทุกอย่างเลยไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบข้อดีของเขาหนูชอบเขาตรงเนี้ยค่ะหลังจากวันนั้นที่เราคบกันมากับพี่เขา3ปีนะคะคือนัดโทรหาพี่เขาวันนั้นแล้วแบบว่ามีเสียงผู้หญิงแทรกขึ้นมาหนูก็เลยถามว่าพี่อยู่กับใครคะอะไรอย่างงี้เขาก็เลยบอกว่าเขาอยู่กับแฟนเขาอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยคิดในใจว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาที่คบกันมา3ปีอะ แล้วแบบเราไปอยู่ตรงไหนหรออะไรเงี้ยอยู่ส่วนไหนของชีวิตเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโอเคงั้นเราก็จบกันด้วยดีก็ ไม่มีอะไรอะค่ะเสียใจมากไหมเสียใจมากตอนนั้นแบบพูดได้เลยว่า แบบว่ากินข้าวไม่ได้อะผอมลงผอมลงมากแล้วซูบมากแล้วพอตอนหลังคิดว่าเราทำอย่างนี้เพื่ออะไรว่าเรายังมีแม่เราอยู่มีครอบครัวเราอะไรเงี้ยที่ยัง รอเราดีๆยังมีความรู้สึกดีให้เราอยู่อะค่ะ ทำไมทุกวันนี้ถึงอยากมีแฟนล่ะคะก็เพื่อนๆเขาแต่งงานกันจะไปหมดแล้วอะยังเหลือตัวเองที่ยังโสดเลยอะจนแบบบางทีแบบเพื่อนโทรมาถาม เฮ้ยตอนนี้ลูกฉัน3แล้วนะเธอหาแฟนได้หรือยังแบบว่ามันทำให้แบบกระแทกจิตใจเรามากที่เราอยู่มาได้5ปีทุกวันนี้ก็เลยแบบอยากมีแฟนนะคะ
คุณนัทสาวแบงค์หน้าหวานวัย 24 ที่ความรักครั้งล่าสุดนั้น ถูกแฟนหนุ่มที่มีคนรักอยู่ก่อนแล้ว มาแอบคบกับเธอให้เธอเป็นมือที่ 3 มากกว่า 3 ปีเต็มๆ จนทำให้เธอต้องเข็ดกับหนุ่มเจ้าชู้ไปอีกนานเลยทีเดียว เราก็ได้เห็นหน้าตาและนิสัยใจคอของแต่ละคนกันไปแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าก่อนจะออกเดทครั้งแรกนี้หนุ่มๆสาวๆของเราเขาจะมีวิธีเตรียมตัวเตรียมใจให้กับความประทับใจครั้งแรกนี้อย่างไรกันบ้าง
สำหรับสถานที่แรกที่ผมจะพาสาวไปออกเดท นั่นก็คือร้านอาหารริมทะเลครับผมจะขับมอไซค์ซาเลียนของผมครับซึ่งเป็นมอไซค์คลาสสิกอยากรู้ว่าเขาจะบ่นไหมแบบแน่นอนมอไซค์ต้องรอแน่ๆ
ถ้าต้องออกเดทด้วยการไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เที่ยวอะค่ะ มองว่า มันก็แปลกใหม่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยทำปกติเราก็จะแบบขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าซ้อนมอเตอร์ไซค์มองว่ามันน่าจะได้เห็นมุมมองหรือว่าได้แบบความรู้สึกอีกแบบหนึ่งในการนั่งรถไป
ครับอีกสถานที่ที่อยากพาไปออกเดทก็คือตลาดน้ำครับสิ่งที่อยากเห็นในตัวเขาก็คือแบบ ผมอยากรู้ว่าเขาแบบเป็นคนที่แบบขี้บ่นไหม เขามีความอดทนขนาดไหนอะไรเงี้ย
ถ้าต้องไปออกเดทที่ตลาดน้ำเหรอคะ ก็ดีนะคะเพราะว่านายังไม่เคยไปเลยอะค่ะก็อยากจะรู้ว่าที่นั่นอากาศจะร้อนแค่ไหนแล้วแบบของกินจะเยอะแค่ไหนเพราะว่าส่วนตัวเองเป็นคนที่ชอบกินมากเลยค่ะ
หลังจากที่ทั้งสองคนได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่กับการเดทครั้งแรก จนมาถึงตอนนี้จะได้เจอกันจริงๆซะแล้วว้ายจะเป็นยังไง ใครจะปิ๊งใครก่อน จะถูกตาต้องใจกันหรือไม่ พวกเราตามไปเชียร์กันเลยครับ
กวางใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
รอนานไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษทีฮะ
<laughs>
ปกตินั่งมอไซค์อยู่แล้วป่ะหรือว่าก็ไม่
ขับเป็นนะเห็นไหมเนี่ย
จริงเหรอเขาเป็นเหรอ
จริง
ดี งั้นช่วยเราขับไปนะ
<laughs> เราวันนี้ขอซ้อนแบบสวยๆเบาๆ
ไปกัน เออได้แล้ว
เดทแรกคุณเติ๊ดของเราก็เล่นพาสาวกวางขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจลุยกันไปทานอาหารทะเลแสนอร่อยที่บางขุนเทียนกันเลยทีเดียวนะครับมา เล่นโรแมนติกติดทะเลกันตั้งแต่เดทแรกเลยละครับเนี่ยโอ้โหอิจฉาจริง ทั้งนั่งรถนั่งเรือเพื่อไปทานอาหารทะเลร้านโปรด และชมบรรยากาศสวยๆยามเย็นของทะเลบางขุนเทียนโว้ยงานนี้มาให้สาวรักสาวหลงได้ยังไงกันล่ะครับ คุณเติ๊ด <laughs> ผมละชักอยากมีแฟนกับเขาบ้างแล้วสิโอ้ยอิจฉา
กินไม่หมดเลย กุ้งเผาโลละ
หอยหลอด ไม่เคย คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือที่เขาบอกเรา
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อือฮึ
เออถ้าแบบ มันมีช่วงหนึ่งเนี่ยช่วงที่แบบว่าเธอทำงานหนัก เออ
อือฮึ
เราก็ทำงานหนักจะมีวิธีไหนบ้างที่แบบว่าทำให้แบบความสัมพันธ์อ่ะ มันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ
อืม
เป็นเดือนเลยเหรอ
ใช่
นี่คือต้องแบบเหมือนไปถ่ายหนังอะไรอย่างงี้เลยปะ
ใช่ภูเก็ตเดือนนึงอะไรเงี้ย ไปเลยทั้งเดือนอะอะไรเงี้ย
ไม่ได้อาจจะไปเที่ยวก็ได้นะ
จะทำ ฮะ
<laughs> ไปเที่ยวไงไปเที่ยวกับเพื่อนแวะไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือไม่ก็
อ่าฮะ
จริงๆก็โทรศัพท์คุยไลน์เฟซ
อืมอืม
อะไรนะ FaceTime
อืม
อืม ไม่กวางว่าไม่มีปัญหาหรอก
จริงเหรอ
ถ้าเข้าใจกันนะถ้าแบบไม่นอยอ่ะ
เออ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อืม
พรุ่งเนี้ยเรา นัดกันไปเที่ยวใช่ป่ะ
อืม
แต่แบบ วันนั้นตอนกลางคืนอ่ะ มีงานเข้ามาด่วนไง
อือฮึ
เออ แล้วเรา เลิกรับงานอะ
อืม
แล้วโกรธไหม
จริงๆคงไม่โกรธนะถ้าเป็นเลิกรับงานเพราะมันมีเหตุผลไง
เพราะว่า อ่า
เออคือถ้างานแบบเฮ้ยโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันโอเคไงแต่ถ้าสมมติว่าแบบ เฮ้ยเธอเราไม่ไปว่ะเพราะว่าแบบจะไปกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนอยากไปแต่แบบมานัดทีหลังเราอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะโกรธเพราะมันเนี้ยอร่อย
อืมอืม อืมอืม อันไหนอันนั้นเหรอ
อือฮึ เด็ดอ่ะใช้คำว่าเด็ด
เราเก็บกุ้งไว้ที่หลังมันที่เด็ด ต้องใช้มือกินถึงอร่อยเราคบกันอย่างเงี้ยแบบ
อืม
นานๆอ่ะเออคือแบบว่า ตกลงกันแบบว่า จะแต่งงานกันแล้วใช่ป่ะ
อือฮึ
อืมอยากย้ายมาอยู่บ้านเติ๊ด
อืม
อืมหรือว่า อยากให้เติ๊ดไปอยู่บ้านกวางหรือว่าอยากซื้อเรือนหอใหม่หรืออยากซื้ออะไรเงี้ย แบบอยากอยู่แบบไหนอ่ะ
กวางอยากได้ เรือนหอใหม่มากกว่าอยากอยู่สองคนเพราะว่าถ้าอยู่กันสองคนบางทีทะเลาะกันจะปึงปังใส่กันเดี๋ยวก็หายเราไปอยู่บ้านแม่เธอใช่ปะแล้วแม่เธอได้ยินเราพูดแบบแรงๆใส่เธอคือณโมโหณตอนนั้นอะไรเงี้ย
โอ้ อ่าฮะ อืมอืม
เขาอาจจะเสียความรู้สึกกับเราก็ได้ไง นึกออกปะแต่คือแบบสำหรับเธอแบบก็เหมือนเราก็เถียงกันปกติอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋ออืม อืม
อืมอ่ะก็เหมือนเธอสมมติเธอไปอยู่บ้านเราอะ
อ่าอ่า
อยู่แบบพ่อแม่เราอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เธอก็จะแบบว่าเป็นตัวของตัวเองจ๋า แบบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถูกปะล่ะเธอก็จะแบบเกรงใจพ่อแม่เราไง
ไม่ได้ใช่ไหม อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
เออ
อือฮึ
จริงๆมันนานแล้วนะ
เหรอ
ถ้า
อ๋อนี่คือเอาแค่นี้เนาะอ่ะ
Thank you
แป๊บหนึ่งเหลือนิดนึงปึ๊บ
รู้ปะ
ว่า
ผู้ชายที่แกะของให้ผู้หญิงกินอะ
เอ้ย อ่า
น่ารัก
จริงป่ะ
อืม
เยี่ยมมาก
ในสายตาผู้หญิงนะ
อืมโอเค
<laughs> แว็บแรกตอนเห็นเติ๊ดเหรอคะ เห็นแล้วรู้สึกเหมือนแบบวงปะเหมือนปั๊บโปเตโต้ <laughs> สมัยที่แบบว่า10 ปีที่แล้วตอนออกอัลบั้มแรกอะไรอย่างเงี้ย เติ๊ดเป็นคนคุยสนุกอะค่ะ คือเหมือนแบบคือทำให้เรารู้สึกแบบไม่เกรงแล้วก็สบายๆไปด้วย
แบบแรกใช่ไหมอ่ะก็ น่ารักดีนะ เออสูง โอเคไม่ผอมมากไลฟ์สไตล์เขาคล้ายๆเราเออทัศนคติเขาแบบคล้ายๆกับเราตอนแรกก็แบบไม่รู้ว่าจะชวนคุยเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ยแบบพอคุยสัพเพเหระก็รู้สึกว่าแบบว่าเออมันก็โอเคนะเริ่มคุยแบบมีเรื่อง เริ่มได้แบบว่าเริ่มคุยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดยหลังคาตราช้างรุ่นลอนคู่ 6 มิล เดทต่อไปจะเป็นอย่างไร จะน่าประทับใจสักแค่ไหน <laughs> ตามไปลุ้นกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะใช่แล้วค่ะ
ชื่อนัทหรือเปล่าครับ เราขออนุญาตนั่งนะ
ได้เลยค่ะนั่งเลยค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อเติ๊ดครับ
เติ๊ดค่ะยินดีที่รู้จัก
รอนานไหมครับ
นานมาก
นานมากเลยเหรอจริงเหรอขอโทษทีขอโทษทีครับ วันนี้เราจะพาไปเดินเล่นตลาดน้ำ
ไปเดินเล่นแต่ไม่ได้ไม่กิ้งไปนะ
ไม่เคยไม่กิ้ง
กินเยอะ
เออก็ไปเดินเล่นไปซื้อของกินเล่นอะไรเงี้ย
ก็กลัวกินเยอะไง
กินได้กินได้กินได้
กินได้เหรอ
เออไปเลยไป
ไป
ไป ชึบมา
อ่ะขอบคุณครับ
เรียกว่ามีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนใครจริงๆ เมื่อหนุ่มเติ๊ดจะพาสาวนัทไปออกเดทถึงตลาดน้ำดำเนินสะดวกกันเลยทีเดียว ว้าว ต้องมาดูกันนะครับว่าเดทนี้จะไปได้สวยกันแค่ไหน
ไม่รู้สิทุกวันนี้เหมือนแบบอ้วนเลยต้องแบบ
อืม
สวมบทช่างภาพส่วนตัวให้สาวนัทกันเลยนะเนี่ยดูจากรอยยิ้มของสาวนัทแล้ว
หนึ่งสอง ใช่ไง
บอกได้เลยครับว่าคู่นี้ชักจะมี something กันแล้วครับ
เออถ้าแบบ ถ้าเราเป็นแฟนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่า คือเราเป็นฟรีแลนซ์ใช่ปะ
อ่า
เออ
แล้ว
เราแบบงานเยอะมาก
อ่า
เออต้องแบบ ต้องไปทำงานต่างจังหวัดเงี้ยทั้งเดือนอะไรเงี้ย
อ๋อจังหวัดทางเดินเลย
อืมก็คือไม่ได้เจอเลย
ก็ FaceTime คุยกันก็ได้นะมันเป็นเรื่องปกติปะ
จริงเหรอแล้วจะไม่รู้สึกว่าแบบน้อยใจหรืออะไรเงี้ย
ไม่อ่ะ <laughs> โตแล้ว
อ่ะแล้ว ถ้าแบบว่าสมมติว่าสมมตินะว่าพรุ่งนี้ใช่ป่ะ
เออ
เรานัดกับเธออย่างเงี้ยแต่แบบ
อ่าแล้วก็ผิดนัดกระทันหัน
เออคืนเนี้ย
เจอบ่อย
เออเรามีงานด่วนอะไรเงี้ย
<laughs> เจอบ่อยก็เข้าใจก็อาจจะมีอารมณ์น้อยใจบ้างนิดนึงแต่พอตอนหลังก็เข้าใจอ่ะโอเคพอทุกวันนี้ก็อยู่ได้
อืม อืม คืออยู่ได้ด้วยตัวเอง อืมดีดีเก่งเก่ง
เก่งไหม
ดีมาก
ไม่งั้นไม่คงไม่โสดนานมาขนาดนี้แล้วเธอเป็นคนขี้หึงปะ
เราเป็นคนขี้หึงไหมเหรอไม่นะ
ขี้หึงไหมโอ้ดี
ไม่
<laughs> ดีมากๆเลยอ่ะ
ดีมากกว่าจะอิ่มอ่ะ
ไม่ค่อยอีกเลย
ทำไมอ่ะ อ่ะ
โอ้
ก็
ก็สงสารเขานะคือ
ดูมีความสุขกันจริงๆไม่สงสารคนโสดอย่างผมบ้างเลยนะเนี่ยฮะ
เหมือนจะเป็น
หน้าหวานใช่ไหม ถ้าคบใครสักคน นานๆเนี่ย เคยคิดเรื่องแบบ
แต่งงาน
แต่งงานไหมเออ
ก็อยากแต่งนะ พอเพิ่มแต่งกันหมดแล้ว
ถ้าแบบเรา ตัดสินใจแต่งงานกันอย่างเงี้ย นัดอยากย้ายมาอยู่บ้านเราหรือว่า
ไปซื้อบ้านเอง
อยากให้เราย้ายไปอยู่บ้านนัด
ไปซื้อบ้านเอง
ซื้อบ้านเองเพราะว่า
เพราะว่า จะได้แบบว่า ภูมิใจแบบว่าเราหาเงินด้วยความแรงเราทั้งคู่อะ ซื้อบ้านใหม่
อืมอืมอืม
อืม
อ้าวแล้วถ้าแบบว่า เรามีความจำเป็นที่แบบว่า ต้องอยู่บ้านตัวเองอะไรเงี้ย
ต้องอยู่บ้านตัวเอง
อืมก็คือแบบคือจะให้นัดย้ายมาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนัดโอเคไหม
อ่ะ ก็โอเคนะอยู่ได้ แต่ต้องมีวันที่กลับไปเยี่ยมแม่บ้างนะมันถึงแม่นั่นเองอ่ะ
อืมคือบ้านเราก็ผู้ใหญ่เยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออก็คือแบบว่า
เข้าใจคนจีน
เออจะไม่ลำบากใจเหรอ
จะไม่ลำบากใจเหรอ ไม่นะคือเดี๋ยวมันก็ปรับตัวได้เองปะ
อืม
เล่นเอาชาวต่างชาติในละแวกนั้นโอ้โอ้โอ้ยอิจฉากันไปตามๆกันเลยครับคู่นี้เราไปดูกันนะครับว่าทั้งคู่เขาจะรู้สึกอย่างไรกัน
ซื้ออะไร มันต้องมีชอบมันต้องมีชอบ
แบบแรกที่เห็นเหรอคะก็เขาน่ารักดีนะคะติดติดเติร์ดเนิร์ดดีอะค่ะก็ดูน่ารักดีอะค่ะก็ดูท่าทางเป็นคนใจดีดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจริงๆเขาแบบ จะใจดีเหมือนหน้าตาเขาหรือเปล่าอย่างงี้
แวบแรกที่เห็นนัดใช่ไหมครับหน้าตาผมว่าน่ารักดีหุ่นดีแต่งตัวเก่งผมว่าเขาโอเคนะเขาเป็นคนที่แบบน่ารักเป็นคนที่แบบยิ้มเก่งคือเป็นคนที่หัวเราะ สนุกอ่ะอ่าฮะ
หลังจากที่คุณเติ๊ดได้พาทั้งสองสาวไปออกเดทกันมาแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุดกันแล้วล่ะครับเรามาตามลุ้นกันนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะจบลงอย่างไรโอ้โหเลือกยากแล้วล่ะสิครับงานนี้
หลังจากที่ไปเดทมานะฮะผมก็มีคำถามที่ถามทั้งสองคนครับผม คำถามก็คือว่าถ้าเราเป็นแฟนกันเนี่ย แล้วต่างคนต่าง งานยุ่งมากๆจน ไม่มีเวลาเจอกันเลยจะมีวิธีไหนไหมที่แบบว่าทำให้ความสัมพันธ์ของเราอะเหมือนเดิมคำตอบของกวางกวางบอกว่า ถ้าไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมหลักๆง่ายๆเลยคือแบบก็คุยวิดีโอคอลกันแต่ก็เลยถามกลับไปอีกว่าแล้วถ้าสมมติว่า จะมีถ่ายงานต่างจังหวัดอะแบบเป็นเดือนทั้งเดือนเลยยาวเลยไม่ได้เจอเลย กวางก็บอกว่า ก็ถ้าสมมุติว่ากวางว่างใช่ไหม กวางก็จะแวะไปหาที่ทำงานนัทตอบว่า ก็ FaceTime เหมือนกันครับอ่าฮะเติ๊ดเลยถามกลับไปว่าถ้าสมมติว่าเติ๊ดมีงานต่างจังหวัด ทั้งเดือนล่ะ นัทก็บอกว่า ก็น่าจะพยายาม FaceTime ให้เยอะขึ้น คำตอบข้อนี้เติ๊ดชอบของกวางครับ เพราะว่าเขาลงทุนเนาะขนาดว่า เราไม่ว่างเงี้ยแล้วเขาว่างเขายังขับรถไปหาเราอ่ะผมชอบตรงจุดนี้คำถามต่อไปครับ คือถ้าเราเป็นแฟนกันมานานแล้วแบบ 3-4 ปี 5 ปีอะไรเงี้ยแล้วเราแบบ ตัดสินใจที่จะแต่งงานกันอย่างเงี้ยเขาอยากย้ายมาอยู่บ้านผมหรือว่าอยากให้ผมย้ายอยู่บ้านเขา หรือว่า จะซื้อเรือนหอใหม่ไปอยู่ด้วยกันคำตอบของกวางครับ กวางตอบว่ากวางอยากจะซื้อเรือนหอใหม่แล้วมาอยู่ด้วยกันครับผมคือกวางให้เหตุผลว่า คือเราคบกันมานานใช่ไหมคือปกติแฟนกันก็ต้องมีเรื่องแบบทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยกลัวว่าผู้ใหญ่จะไม่เข้าใจแล้วแบบมองว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรเงี้ยครับส่วนคำตอบของนัทครับนัทให้คำตอบว่า อยากซื้อเรือนหอเหมือนกันเพราะว่า นัทอยากแบบทำงานหาเงินกันสองคนอะไรเงี้ยแล้วแบบช่วยกันสร้างบ้านขึ้นมาอยู่ด้วยกันคำตอบข้อนี้เตยชอบของนัทครับ เพราะว่า รู้สึกว่า นัทมีแบบว่ามุมมองในอนาคตที่แบบ มีเรา อยู่ด้วย แต่ว่าโมเมนต์นี้มันน่ารักดี ถ้าถึงเวลาที่ต้องสานต่อกับใครสักคนนะฮะ คือจริงๆสองคนเนี้ยเป็นคนที่น่ารักนะคือแบบนิสัยคือ เราก็ชอบทั้งสองคนเลยแต่ว่ามันจะมีคนใดคนหนึ่งคนเดียวที่แบบว่าเจอแล้วแบบมัน spark มากกว่า ต้องเลือกใครสักคน ผมขอเลือก
เอาละสิครับคุณเติ๊ดเมื่ออีกคนก็สาวมั่นที่พร้อมจะลุยกันไปได้ในทุกที่ ส่วนอีกคนก็เป็นสาวหวานที่เรียกว่าสร้างรอยยิ้มให้กันตลอดเวลา เรามาดูกันนะครับว่าบทสรุปในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร
ผมขอเลือกกวางครับ เพราะว่า ตอนแรกที่เจอกวางแวบแรกเลยคือรู้สึกว่าเขาว่าน่ารักดีนะมนุษยสัมพันธ์ดี คุยเก่ง แล้วกลายว่าเราคุยกันได้แบบสนุกขึ้นคือมันคุยรู้เรื่องครับผมก็เลยชอบกวางมากกว่าเหตุผลที่ไม่เลือกนัทครับคือจริงๆอ่ะนัท น่ารักนะจริงๆแล้วอะแต่ว่าทัศนคติอย่างเงี้ยบางเรื่องก็ ไม่ค่อยตรงกันบ้างแต่ว่านิสัยโดยรวมนัทก็โอเคนะเหมาะเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง
สุดท้ายก็เป็นคุณกวาง สาวสวยของเราที่ใช้ความเป็นตัวของตัวเอง แถมยังมีแนวความคิดที่ไม่เหมือนใคร เอาชนะใจคุณเติ๊ดไปได้สำเร็จ ยังไงทางรายการมาลัย เสี่ยงรักเนี่ย จะคอยตามลุ้นและก็ให้กำลังใจทั้งคู่ต่อไปนะครับ
ถ้าเติ๊ดอยากสานต่อล่ะคะ ก็โอเคนะแต่ว่าแบบเหมือนเขาก็ต้องแสดงออกให้เห็นแหละว่าแบบว่าอยากจะสานต่อกับเราจริงๆ
ถ้าเขาไม่สานต่อล่ะคะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ได้เพื่อนใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ
อยากฝากถึงคนที่ไม่กล้ามาออกรายการมาลัย เสี่ยงรักครับคือจริงๆรายการมันไม่ได้แบบน่ากลัวที่แบบอะไรอย่างนั้นนะคือมันสนุกนะเราได้เจอเพื่อนใหม่ถึง2คนอะไรเงี้ยคือไม่แน่คุณอาจเจอเนื้อคู่ที่คุณตามหามานานในรายการนี้ก็ได้